เี่จะอยู่ในมอยูน <zen> yeah <theory> <sh> ีเมนอ้ัมนซีเมนซีเมน这ชันองลงชั้นสองเพื่อนชั้นสองเพื่อนตัเด้งไม่ตัวเดงกูไม่โสดนสัตว์เอาดิหล่มันเลยหล่อมันหล่มันเหร em, <Ce -t años> hey, tân ở nãy à, tao tân ở đó nè, em loay, tân bug à, nè, 下面再一个，这个你要爬山过。别说爬、啊，别说，不要下个，现在俺下面跳个喽。下面再一个，他们过喽，他们过不要过去。Help！老公，老公，老公，老公！快来，快来，快来！来,来吧。来、哎，我我、哦、打油，打油，再补吧。

โอ้ันเจ้าชั้นสองคงละเบื่อเอดี๋ยว Help เอ้าเพื่อนโดนอีกแล้วเพื่อนยอยู่ชั้นสองเลยเพยยื่อนฮัลโหลเพื่อน จะามุกปีกหน้าแล้วครับโอเคเจก,กันที่คอนเจก,กันที่คอนเจกันที่คอนตังม,มาตังม,มารถไฟรถไฟตังม,มาภาษาไทายอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย

อยู่คาร์บอนเนียคาร์บอนเนียเสียงใครรอเสียงเบอร์สองเลยคนนคไทยบ้าคาร์บอนเนียคาร์บอนเนียเขาใจไหมคนไทย I'm recalling a teammate เดี๋ยวนะเพื่อนล่วงตรงไหนเนี่ยตะกี้ cung này riêng nè thanks đúng tôi kia cái Watch out, qua Coi

มีตัวหนึง่งใช่ไหมนี่ช่วยลูกซองกูดีสัตว์เอาเอาเอาเบอร์สามไม่ดึงวิ <laughs> ่งกันเลยแล้วเพื่อนหน้าหน้าช่วลูกซองกูด <laughs> สีสัตวิ ลูกกองกูก็เป็นศพบดื่นหลุมมาชิ้ล้างล้างแหลมกเพราะต่วมาหวังด้กันลูกซองสอดชันแล้วยาบาชีก,กามีเนี่ยอเอาสองกลหา,หา,หา,างอะไรกเไยต่อ ยทกู่ะว่าชอะรจรินะ่ะต่งสองเดียวมสามอย่าไปคนเดียวเด้อไม่มีเกดิดใหม่ไม่มีชุบแล้วนะ 我就希望我每天跟我那个跟网络一个泰国人，嗯、那个泰国人是虎呢嗯，我练已经十八刀了，这个嘞刚刚,刚刚上。

กระเป๋าสามองะซัง好像แคนอื่นไปแล้า I got supplies นี่งน่ะ อยู่ในระหว่างช่วยยุ่งด้วยที่เจอาฮิฮิบิฮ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 ิิฮิฮิิ ไม่มีชุบเลอ้อย่าอย่า,าอย่าไปเฮาเยอะ

的那边一帮 <Watch out. S 2> 有车呢。有，这里面呢都有车，不过那边那边有人。把配件留个。<的> กำลังลไปครับโอเคครับเกิดอยเ,ยเอยพิ่งลวงเลยเก่าเพิ่งลวงนี่ ชุบไม่ทันเลยออเนี่ยเออชิคกีเนี่ยกลับมาสุไลกลับดาสุไลกลับมาสุไลไสรอ

没有，这个最后一个我呀。哎，呃，这个最后一个忘了吗？把、哎这个哎、那走，因为拉不赢。w a 这 c 宝宝在那呢，直接去一个。打过那个是穿绿衣服。

hầm đấm mày hầm đóng các đẹp khó lấy cái mã bạn nữa anh nhưng mà này trên ôm à 呀，妈嘞、yeah, yeah, yeah. uh,，有有，有哎呀！你个早一排车，这个王，这个有哎个车，有半路。有啊！哦，这里有车嘞！在这，在在这出来。这个妈把这些跑来哦，像就是上这种。o u Này... Tên cơ ừ. ừ, đây đó là... ừ. cái còn lại Mó phản E-dog dữ dịnh cây thôi chứ. có rồi Cái chính Ô liền có xe đuôi mà này

Yeah. 那种我帮着请了就这样。

เราตอ้คือต่อไงใช่ไหมที่กึ่งเนือขึ้เขาได้เลยฝูฟางช่องจะยัง看不见เราเนี่ยเกือบเลยสักเกือบเลยชุชุเด็ดจริงๆเนี่ยไงเนี่ยมาเนี่ย

Det var en god øvelse. 现 <Awesome. S 2>、嗯、现在有点方便啊，这把地干啥的停不是吗？谁 <laughs>